Ignite is an ongoing series of speedy presentations. They've ranged from building multi-person pogo sticks to hacking chocolate. Any topic that geeks hold dear. Each speaker gets only five minutes and twenty slides that auto-advance every fifteen seconds.
ค่ะขอบคุณมากค่ะ อาจจะไม่คุ้นเคยกับไลเคนเนี่ยนะคะแต่จริงๆมันก็อยู่รอบตัวเราตลอดเวลานะคะมันเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กถึงเล็กมากๆเลยนะคะเป็น กึ่งรากึ่งสาหร่ายนะคะแล้วก็มันจะขึ้นอยู่ตามต้นไม้ทั่วไปนะคะ มันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถที่จะเอามันมาเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพอากาศได้ว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปนั้นดีไม่ดีอย่างไรนะคะเนื่องจากว่าไลเคนส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ทนต่อมลพิษในอากาศนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเจอไลเคนเยอะๆก็แปลว่าอากาศนั้นเนี่ยดีนะคะ ก็เลยเป็นปรากฏการณ์ปกติที่ไม่ควรจะที่มันไม่ปกตินักนะคะที่เราจะพบ ไลเคนได้น้อยใน ที่เมืองใหญ่แล้วเขตอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็พอออกไปตามชนบทหรือตามป่าเขาเรากลับพบไลเคนจำนวนมากมายนะคะแล้วก็หลากหลายชนิดด้วยนะคะอันนี้นี่ก็ เป็นเรื่องที่เรายอมรับกันเสมือนว่าเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะคะแต่ทีนี้ ใน บางประเทศบางที่ที่มีการศึกษาวิจัยมีข้อมูลในท้องถิ่นมากนะคะ เช่น ที่ประเทศอิตาลีนี่เป็นแคว้นเวเนโตนะคะประเทศอิตาลีเนี่ยนะคะ ก็มีการสำรวจนอกจากไลเคนแล้วนะคะก็ยังสำรวจผู้ป่วยมะเร็งปอดด้วยแล้วก็พบว่าการกระจายของไลเคนเนี่ยนอกจากจะสัมพันธ์กับคุณภาพอากาศแล้วยังสัมพันธ์กับการกระจายของจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดหรือป่วยเป็น โรคระบบทางเดินหายใจอื่นๆอีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในที่ที่เราเจอไลเคนน้อยอากาศไม่ดีนะคะเราก็เจอจะพบผู้ป่วยมะเร็งปอดเนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยฟังเป็นข่าวมากนะคะแต่ว่า ทีนี้เราจะทำยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าที่ที่เราอยู่อากาศที่เรากำลังหายใจอยู่เนี่ยมันดีไม่ดีอย่างไรนะคะ เรื่องข่าวดีก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนรู้ที่จะสำรวจไลเคนแล้วก็เพื่อตรวจสอบคุณภาพอากาศได้อย่างง่าย นะคะแล้วก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเลยทั้งสิ้นนะคะ โดยการที่เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องมีการฝึกฝึกฝึกฝนกันบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงปีที่ผ่านมานะคะพวกเรามูลนิธิโลกสีเขียวนะคะเราก็เลยฝึกอบรมกลุ่มอาสาสมัครแล้วก็ เยาวชนตามโรงเรียนต่างๆนะคะให้ช่วยกันสำรวจไลเคนในทั่วกรุงเทพนะคะแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ย กลับมารวบรวมกันนะคะสำรวจกันทั้งหมดภายในเวลาแปดเดือนเนี่ยนะคะจริงๆยังสำรวจไม่เสร็จดีนักนะคะสำรวจกันทั้งหมดเนี่ย สอง สองร้อยสิบสี่จุดนะคะในกรุงเทพบนต้นไม้มากกว่า สองพัน ต้นนะคะแล้วก็ผลที่ได้เนี่ยครับก็คือพบว่าในพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของกรุงเทพมีอากาศที่แย่มากที่แย่นะที่ไม่ดีก็คือมีความเสี่ยงต่อ สุขภาพของเราเนี่ยนะคะส่วนมากก็เป็นพื้นที่ที่มีการจราจรคับคั่งหรือเป็นพื้นที่ที่มีโรงงานอยู่ใกล้เขตอุตสาหกรรมในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยนะคะ ทีนี้เราจะทำยังไงนะคะถ้าเผื่อเราอยากจะเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นเมืองที่น่าอยู่มีสุขภาวะที่ดีเป็นเมืองสำหรับคนอยู่ไม่ใช่สำหรับรถยนต์อยู่นะคะเราก็จะต้องลดจำนวนรถยนต์นะคะซึ่งอันนี้หมายความว่าเราจำเป็นที่จะต้องยอมรับนะคะเปิดใจยอมรับแบ่งพื้นที่ถนนนะคะแบ่งปันให้กับ การสัญจรทางเลือกอื่นๆที่เป็นมิตรต่อชีวิตนะคะมากขึ้นนะคะให้เขาสามารถที่จะสัญจรได้อย่างปลอดภัยจริงๆนะคะอันนี้อาจจะฟังดูเหมือนกับ แน่นอนมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะคะฟังดูแล้วมันยากมากแล้วอาจจะมีข้ออ้างได้มากมายต่างๆนานาแต่อยากจะให้ดูสไลด์นี้นิดนึงนะคะภาพนี้ออกจะเบลอนะคะแต่ มันสะท้อนทัศนคติของเรามากกว่าว่าเราจะเอา ค่านิยมของเรานะคะว่าเราอยากจะเอาสาระอะไรเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเนี่ยนะคะอันนี้เป็นภาพของรัฐมนตรีชาวดัตช์นะคะ ไปกำลังเดินทางไปเข้าเฝ้าพระราชินีนาถเบียทริสแห่ง ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะก็ขี่จักรยานไปนะคะ ดิฉันว่าเป็นภาพง่ายๆนะคะที่บ่งบอกให้ทราบให้เราเห็นได้ว่าคนเราเนี่ยเราสามารถที่จะมีเกียรตินะคะมีศักดิ์ศรีอยู่ได้นะคะแล้วก็ให้ความเคารพให้เกียรติแก่ผู้อื่นอยู่ได้โดยไม่ได้ต้องมีเครื่องประดับหรูหราไม่ต้องมีรถยนต์ราคาแพงนะคะเราสามารถที่จะ เป็นคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเหล่านั้นนะโดยที่เราไม่ต้องเบียดเบียนสิทธิหรือชีวิตผู้อื่นเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชื้อชวนให้พวกเราเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าพยายามสานฝันเนี่ยนะคะให้กรุงเทพของเราเนี่ย จากวิถีรถยนต์นะกลายเป็นเมืองที่มีวัฒนธรรมจักรยานขึ้นมาเป็นจริงอย่างนี้ได้จริงๆเลยนะคะเพื่อที่ว่าไลเคนเนี่ยดีๆจะกลับมาอยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะพร้อมกับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของเรานะคะเพราะว่าที่สุดแล้วถ้าเกิดไลเคนอยู่ได้พวกเราเองก็อยู่ได้ด้วยนะคะสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เนี่ยขอฝากนิดนึงค่ะถ้าเผื่อใครสนใจนะคะวันนี้เราเอา หนังสือคู่มือไลเคนตัวไลเคนในกรุงเทพเนี่ยมาจำหน่ายในราคาพิเศษด้วยนะคะซึ่งได้อานิสงส์จากฟรีฟอนที่พูดกันไปถึงถึงเมื่อครึ่งแรกนี้นะคะขอขอบคุณมากค่ะ